สวัสดีทุกคน เอามาดูบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้วันเสาร์คนเยอะมาก ไปดูกันเลยเนาะให้ดูไม่เยอะเนาะ ขอเก็บงานสัก5 นาที โอ้ย เจ๊จะข่าวกลองมา จะไปเที่ยวตัวโหลไหม นี่60แล้วนะ ยังสวยสเตล60ไหมเจ๊60ไหม
ไม่บอก
ยื่นของมัน นี่คนอายุ60คุณ เอาใครอยู่ได้อย่างนี้ นี่นางแบบของฉันวันนี้ ฉันถ่ายนางแบบแม่ค้าขนม นี่ผู้หญิงคนนี้อายุ60สวยไหม
เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
ก็เวลา5 นาที วันนี้คนเยอะมากตลาดเนาะ ตลาดคนเยอะจ้า เดี๋ยวสาจะให้ดูบรรยากาศนะคนเยอะมาก แต่รถมันก็เยอะ เราข้ามทางม้าลายเขาก็ไม่จอดนะเด้อ วันนี้วันเสาร์คนเยอะ ไปตรงไหนก็คน ไปตรงไหนก็คนไปดูยายดีกว่า ยายอายุ80 กว่าแล้ววันนี้ขายอะไร คนเยอะจ้า คนเยอะพระเดินบาตรก็เยอะ วันนี้ยายขายอะไรล่ะจ้ายาย พายายไปเที่ยวทั่วโลกที่วันนี้พายายไปเที่ยวทั่วโลกที่ ป้าเจ้าอายุเท่าไหร่อ่ะ
81
81นี่คนอายุ81นะเธอมานั่งขายผัก แต่ลูกเขามาทำให้นะก็แกไม่ได้มาทำเอง ถ้าวันนี้ลูกไม่มาทำให้ก็ไม่ได้ขาย แต่ลูกเขาจะมาทำให้ ลูกมาตั้งมาอะไรให้เรียบร้อย แกเท่าแต่นั่งขายไงจ๊ะ ยายของฉัน มีผักมีอะไรนี่เดี๋ยวช่วยซื้อผักหน่อย ไอ้นี้กำเท่าใดอ่ะ
5 บาท
เออช่วยซื้อผักแล้ว3 กำปะซ้ำ ผักกูดสวยๆเธอ สวยต้องซื้อผักนี่ปลอดสารที่สุดผักกูดเนี่ย ผักกูดพวกนี้มันเป็นผักปลอดสารนะเนาะ3 กำ อยู่อายุ81แต่แกขายอยู่ตรงนี้เป็น30 ปีแล้วนะขายเป็น30 ปีแล้วคุณ สาว่าเกิน30อะตอนนั้นสามาขายของใหม่ๆแกก็ขายอยู่แล้วอะ แกขายอยู่ตรงนี้ตลอด ป้าสาวของฉัน
แพงก็แพง
นี่ขนมจีน ขนมจีน ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้คนเยอะเด้อ คนเยอะมาก คนเยอะ คนเยอะ
เอา5ใบ8 6 7
โอ้โห มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยแหละ ผักเยอะ ผักบ้านๆผักบ้านๆเป็นผักบ้านๆเนี่ยผักบ้านผักปลอดสาร มันมี นักท่องเที่ยวลงด้วย คนเลยเยอะ
โอ้ยคนเข้ากองไอ้หนังอีกใคร อีกข้างแกข้าง
ขี้นางขี้รับทรัพย์เร็ว
เข้ากองแล้วนู่
ไปตัว
ก้อนก๋อยก็เข้าอ่ะ
บอกให้เห็นเป็นอ้าใหญ่พี่บอกให้เห็นเป็น
ก๋อยเข้ากองกันนะ
เออ
จริงเนี่ยจริงเนี่ย
เอาจริง
จริงอ่ะ
เอาจริง เอาจริง เอาจริงไปตัวโหลนะ คนเยอะ ตรงนู้นเขาหุ้มอะไรกันต้นซอยคนเยอะจริงๆเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ดูบรรยากาศทั่วไปนะคนเยอะๆ คนเยอะมากจ้ะ ข้างในนี้มันจะเป็นโซนกับข้าวโซนปลาโซนกับข้าวโซนปลาสดแต่จะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเด้อสวัสดีค่ะ ถ่าย YouTube ส่งงาน
ต้องงานกันได้หลาวะ
คุณนาย
นุใครดูแพ้ไงอ่ะ
หญิงว่าเผือเจ้าตี จะไม่เน้นนะวันนี้จะให้ดูบรรยากาศว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากตลาดเช้านี้อาจ้า ก็มาซื้อกับข้าวอ่ะ ผักเหลียงผักเหลียงผักเหลียง ผักเหลียง ดอก ข้างหน้านี้ไม่เยอะเท่าข้างในข้างในก็จะเยอะมาก เยอะเยอะคนเยอะแยะตาแปะเป็นลม
เขาเรียกเข้ากล้องเข้ากล้อง
แม่ค้าหมูคนสวย ฉันพาเธอไปเที่ยวทั่วโลกนะเธอ
นี่จ้า
สวยๆน้องสวยๆแม่ค้าหมู ขายดีเด้อ
ทาปากอะไรยังนี่คุณทาปากอะไรยัง
หมูเจ้านี้ขายดีเนาะ
ทาผม ทำแต่รถเลยเรื่องแค่นั้น
ผัก ผัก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  ผลไม้ กลับแผงให้เพื่อนคว้าไว้ ให้ตำรวจคว้าไว้ โอเคจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณนะที่คว้าแผงง่าย แม่ค้าไก่ทอดเอาไม่ทันทอดไม่ทันมาสายจ้ะ เพิ่งจะขึ้นกระทะแรกเอง เพิ่งขึ้นกระทะแรก ข้าวหมกหม้อนิดเดียวถังกว่าจ้ะ นี่ข้าวหมกไก่ทอดข้าวหมกไก่ต้ม เอาไม่ทันจ้ะมาสายมาสาย วันนี้เป็นวันพระ คนจะเดือใส่บาตรเยอะคนจะมาใส่บาตรเยอะ เอานี่ทำไมตีลังกาอยู่อย่างเงี้ย ไม่ว่าไปมุมไหนคนเยอะหมดเลยวันนี้วันเสาร์เด้อ แต่จะเน้นพวกของกินนะพวกของกินนะคนจะหุ้มเยอะ พวกไก่ทอดหมูทอดนี่คนหุ้มเต็ม เต็มเต็มเต็ม ของกับข้าวก็จะเป็นปลาเป็นอะไรคนก็จะหุ้มแต่ว่าของพวกนี้ก็ขายไปเรื่อยๆเหมือนของสาอะไรอย่างงี้นะนี่เหมือนของน้องนี่ก็เหมือนกันจะขายไปเรื่อยๆของอย่างงี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจ้ะ ขายไปเรื่อยๆเหลือไม่เสียหาย นี่คือบรรยากาศทั่วไปของตลาดเช้าสะพานยูนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้ามาหาสาอาหารใต้ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าสะพานยูนะคะ วันนี้คนฝักใฝ่ดีแท้คนเยอะคนเยอะมาก ซอยอันคนเยอะมาก ฝากแผงแล้วเด้อ นี่แผงเองจ้ะ ให้ท่านสาววัดยืนกว้าวไว้ ใครเอาอะ ขอบคุณนะคะเอาได้ค่ะ